ช่วงนี้นะครับทีม stun จิ้งจอกกับระบาดหนักมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาจัดทีมแก้ทีม stun จิ้งจอกกันนะครับ ทีมแก้นะครับประกอบด้วยเครปครับโกโก้นางฟ้าทะเลเพียวแล้วก็น้องแกะนะครับเดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับ เครปสตรอเบอรี่นะครับให้ใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ ส่วนออฟรองนะครับ cool time ต้องประมาณ 17% ขึ้นไปนะครับตัวนี้ ตัวที่ 2 กับโกโก้นะให้ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ
연주가
ออฟรองของผมนะครับประมาณ 37.2% นะใครเยอะกว่านี้ก็ใส่มาได้นะครับ นางฟ้าทะเลครับให้ใส่เป็นโจมตี3ครับแล้วก็ cool time 2นะออฟรองครับ cool time 11.8% ขึ้นไปนะครับส่วนผมก็ประมาณนี้นะ เพียวครับให้ใส่เป็น cool time 3ครับแล้วก็ลดความเสียหาย2ครับ ออฟรองนะครับ cool time 12% ขึ้นไปนะแล้วก็ลดความเสียหายให้เยอะหน่อยนะครับ ส่วนน้องแก่นะครับไม่ใส่เป็น cool time 3ครับแล้วก็ลดความเสียหาย2ครับ ส่วนออฟรองนะครับ cool time ของผมนะครับจัด cool time 8% ขึ้นไปนะแล้วก็ลดความเสียหายให้เยอะๆหน่อยนะครับของผมก็ 31% ขึ้นไปนะ สมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นขนนกนาฬิกาแล้วก็ตำรานะครับ
2,000 years later.
นี่ครับเปิดด้วยเครปก่อนนะครับเครปนะครับจะลดความเสียหายแก่ทีมนะส่วนของผมนี่เพียวตายนะครับแล้วก็ได้โควต้านะครับขนนกชุบชีวิตเลยนะครับ นี่ครับเวลาเพียวเกิดใหม่นะครับเพียวครับจะสร้างโล่ได้พอดีนะ สังเกตฝ่ายตรงข้ามนะครับ <laughs> combo เริ่มติดขัดแล้วนะครับส่วนฝ่ายผมนี่คือยังอยู่ครบนะ ไปเพียวกลางโล่ไปครับนี่ครับ กลางโล่พอดีกับนางฟ้าฝ่ายตรงข้ามโจมตีนะฝ่ายเราก็สวนกลับครับ นี่ครับจัดทีมแบบนี้นะครับแล้วก็จัดท็อปปิ้งแบบนี้นะครับชนะ 100% เลยนะครับนี่ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับทีมแก้ทีม stun จิ้งจอกนะครับเพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้นะ นี่ครับ damage ความเสียหายข้อการฟื้นฟูครับ ประมาณนี้นะกัน โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ